สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตหลังจาก 4 อาทิตย์นะคะ สรุปนะคะสรุป ถาดที่เพาะ ดอกอันนี้นะคะ ทุกคนดู สรุปว่า สงสัยจะไม่รอดนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะคะ ดูแห้งแล้งมากน่าสงสารมากนะคะ คงจะไม่รอดแน่นอนนะคะ แต่ว่า มันมี กระถางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตามรูปว่ามันคือดอกอะไรนะคะ กระถางนี้ น่าติดตามนะคะ ว่ามันจะไปคงจะไปต่อได้ แต่เราอยากเห็นว่าดอกมันจะออกมาในรูปลักษณะยังไงนะคะ ทุกคนกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นกระถางที่เราจะติดตามตอนต่อไปนะคะว่า มันจะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้ามีดอกถ้ามีอะไรออกมาก็คงจะชื่นใจมากๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองที่เราเอากล้า มันลงนะคะ อันนี้คือ4 อาทิตย์ผ่านไปแล้วต้นสวยงามมาก ต้นใหญ่แล้วก็โตเร็วมากนะคะสำหรับดอกดาวเรืองเราจะ รอคอยชมดอกกันนะคะทุกคน ส่วนบานชื่นที่เราหว่านลงไปนะคะ นี่คือ4 อาทิตย์ ต้นเขางามมาก แล้วก็ออกมาเยอะมากนะคะ ทุกคนดู มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ บางช่วง มันจะแน่นมาก เราก็จะทำการ ย้ายออกแล้วก็ทำให้แถวมันสวยงามขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราอยากจะให้เพื่อนๆดู อันนี้คือคาดว่าน่าจะเป็นคอสมอสที่เขาแถมมานะคะ เราก็มาดูกันว่ามันจะออกดอกกันไหมนะคะ ตรงนี้ ดกมาก เดี๋ยวเราก็จะทำการแยกออกนะคะ เพราะว่าถ้ามันใกล้กันมันอาจจะดูถี่แล้วก็ไม่สวยงามแย่งกันกินอาหาร ฝั่งนี้ต้นสวยงามมากนะคะ ติดเต็มเลย ตัวเล็กๆหวานรอบสองก็ขึ้นมาอีกเพียบ เอาละค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามชมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคอยดูชมดอกสวยๆงามๆของ บานชื่นแล้วก็ดาวเรือง สำหรับเพื่อนๆที่แนะนำมาวิธีกำจัดหอยทากนะคะ วิธีที่เราประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือเกลือค่ะเราใช้เกลือหลังจากนั้นนะคะ หอยทากค่อยๆลดจำนวนลงและตอนนี้ก็คือเงียบเงียบไปหมดแล้วค่ะก็ยังพอมีดอกกล้วยไม้ให้ได้ชื่นชมในระยะยาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สำหรับคลิปหน้านะคะเราหวังว่าจะได้ แบ่งปันดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกบานชื่นสวยๆงามๆที่พร้อมออกดอกสะพรั่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีขอบคุณค่ะ